โอเคครับสวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์ครับ
จ้ะ
มาดูเคสแผลปานนมเนาะที่หกเดือนเนาะเคสนี้ตัดแผลปานนมแล้วก็ดูดไขมันที่รักแร้ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ปัญหาตอนแรกเท่าที่ถ้าจำไม่ผิดอะค่ะเหมือนทราบว่าคนไข้มีหน้าอกที่อาจจะไม่ค่อยกระชับเท่าที่ควรนะคะแต่ว่า
อ่าใช่ใช่
หมอตู่ก็ผ่าแผลเล็กผ่านปานนมแบบซ่อนแผลได้
ด้านนี้ก็มีกล้ามขึ้นอยู่ด้วยเนาะจะเห็นว่าตรงที่เราดูดให้ดูที่ดูดไขมันออกไปนะครับพวกนี้เรียบเลยกล้ามขึ้นเลย
เนาะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ
นะแนวซี่โครงเนี่ยได้หมดสองข้างเลย
อันนี้คือซ่อนแผลอยู่บริเวณรอบๆ
ใช่รอบปานนม
ปานนมนะคะสำหรับเคสนี้ก็คือครบจบคอร์สแล้วใช่ไหมคะหมอ
ใช่จบแล้วลดลดนมแล้ว
มีการตัดหน้าอกหมดแล้วแล้วก็ลดขนาดหัวนมหมดแล้วสำหรับเคสนี้หมอพึงพอใจในผลลัพธ์หลังการผ่าตัดไหมคะ
อ๋อดีเลยดีเลยดีเลยเนาะ
ค่ะ
ก็เหลือไปเล่นกล้ามนิดนึงเห็นว่ากล้ามขึ้นมาอย่างนี้ละไอ้ไอ้ตรงนี้ยังไม่มี
จ้ะ
เดี๋ยวถ้าไปเล่นปุ๊บจะขึ้นถึงจะขึ้นแนวขึ้นมาได้
ค่ะ ก็คือซ่อนแผลสวยได้หมดเลยแต่ว่า
ใช่ อันนี้กระดูกซี่โครงไม่เท่ากันข้างนี้ไม่มี
จ้ะ หมอก็แนะนำให้คนไข้ออกกำลังกายเล่นเล่นกล้ามเพื่อสร้างกล้ามเนื้อหน้าอก
ใช่ชัดเลย นะแนวซี่โครงด้านข้างขึ้นสวยเลย
นะคะ ก็จะออกมาสวยเลย
อืม
ขอดูลักษณะหัวนมที่หมอลด
สูงลงข้าง
ขนาดนิดนึงนะคะอันนี้คือหมอเพิ่งตัดไหมไปใช่ไหมจ๊ะ
ต้องสูงด้านข้าง อ่าเพิ่งตัดใหม่ยังบวมนิด
ค่ะอันนี้คือหมอออกแบบตามลักษณะให้ให้เหมือนของหน้าอกคุณผู้ชายเลย
ส่วนใหญ่แล้วก็วางวางสัดส่วนให้เข้ากับฟันนมเนาะ
ค่ะ
จะเห็นว่าตอนนี้อันนี้หลังตัดสองสองอาทิตย์ยังบวมอยู่นิดหน่อยครับ
มันอาจจะบวมอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
มันจะลดไซส์ลงประมาณอีกหนึ่งในสามของเนี้ยที่ประมาณสองเดือน
ค่ะก็คือเหมือนของ เอ่อหัวนมของคุณผู้ชายเป๊ะเลยใช่ไหมคะหมอประมาณนี้ใช่ไหมคะอันนี้ลดขนาดหัวนมเนี่ยพอคนไข้ผ่าตัดเสร็จแล้วสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทันทีไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ ว่าปกติไม่มีอะไร
ลดขนาดหัวนมนี่
ตัดไฝเหมือนตัดไฝ
เด็กเด็กๆใช่ไหมคะก็คือกลับบ้านขับรถอะไรได้หมดเลยเนาะไม่ต้องกลัวเนาะค่ะหมอมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆคนไข้ไหมคะว่าหากมีหน้าอกที่ไม่กระชับคล้อยอะค่ะก็มีโอกาสที่จะผ่าแผลเล็กผ่านปานนมได้เหมือนเคสนี้
เอ้ยคล้ายๆตัดไฝเลย ใช่ใช่ ทำได้จริงๆหลายเคสผ่าแผลปานนมได้แต่อย่างที่บอกขั้นตอนยุ่งยากนิดนึง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เออบางคนเขาก็ไม่เอาเพราะว่าขั้นตอนยุ่งยากเขาก็คิดไปเป็นแผลปานนมได้
ค่ะก็คือยังยังมีโอกาสอย่าเพิ่งตัดโอกาสที่จะไปเป็นแผลยาวใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบพระคุณนะคะ
ไม่เป็นเป็นเป็นแผลแผลยาว ใช่ใช่มันมีโอกาสทำได้หลายอย่าง ครับ